มองดวงดาวจะมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสง
ว่าจะไม่ถ่ายละ
เอาเลยค่ะ
พี่ลง YouTube
ค่ะฝากไปด้วยนะคะ วันนี้วันสุดท้าย
ฝากช่องอาแม่ซรอกราวด้วยนะคะ
ได้ไหมคะ ต้องมีรูปตัวเองด้วยค่ะเซลฟี่หน้าประตูก็ได้นะคะอ่ะคุณแม่ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญคุณแม่เข้าแถวก่อนแป๊บนึง
ของดีพาณิชย์ค่ะ
คุณพี่โพสต์หรือยังคะโพสต์ให้หนูหน่อยโพสต์เฟซบุ๊กค่ะ โอเคหนึ่งท่านโพสต์แล้วเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขออนุญาตคุณพี่เปิดเน็ตแล้วเนาะ ขออนุญาตนะคะ โพสต์เฟซบุ๊กเลยค่ะ เดี๋ยวนะแม่แป๊บนึง ค่ะแฮชแท็กเช็คอิน
หัดทำเปิดฝาให้หนูนิดนึง กะทิสดนะคะทำจากมะพร้าวแท้ๆเลย ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาด้วย <laughs> ไม่รู้ว่ามีงานอ่ะพ่อค้าลงนี่นะคะ อ๋อไอศครีมก็กล้องงอกค่ะ นี่ค่ะ อาแม่ซื้อแล้วนะคะข้าวแต่นหน้าธัญพืชเป็นคนที่ชอบกินธัญพืชค่ะ
ทางนี้ด้วยนะครับ
จากวันนั้นที่เธอเข้ามาอยู่ในใจ เป็นเวลาสิฮอดปี ความหักที่มีในใจ ก็เริ่มสลายแล้วตอนนี้ แต่เธอยังมีทางที่ บ่อยากชัดเจน บ่กล้าเปิดโตไปใส่น้ำกันก็ยังคนเห็น
พี่หนูถ่ายพี่หน่อยได้ไหมคะ
จังสี
หนูถ่ายพี่ได้ไหม ชุดพี่สวยด้วยอ่ะได้ไหมคะ ว่าหนูลง YouTube ชุดสวยมากเลยค่ะ พี่เขาก็สวยด้วยดูสิชุดเดินตลาดเขียวนะคะ สวยมากๆเลย สุดยอดเลยค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวทาง ช่างภาพของเรานะคะถ่ายภาพเลยค่ะ เดี๋ยวขอ staff หนึ่งท่านนะคะทำการถ่ายภาพค่ะ คุณแม่ถือไว้ก่อนนะ คุณแม่ถือไว้ก่อน เราจะถ่ายภาพแล้วก็ชูโทรศัพท์นะคะ นี่คือกิจกรรม ร่วมสนุกค่ะ
อันนี้ชิมฟรีนะคะ คนก็มารอแถวนะคะ พาณิชย์จังหวัดค่ะ เสียงอาแมะใส่แมสนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ทุกคนมารอค่ะ ตอนประมาณ 2 โมงนะคะ จะเปิดขายนะคะ ผลไม้สินค้าราคาถูกค่ะ เขามีงานแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แต่อาแมะไม่รู้เลยไม่ได้ออกมา ลำไยกิโลละ25 บาทนะคะ ลูกใหญ่อยู่ค่ะ ชิม เมื่อกี้ชิมสาคู สาคูลอยแก้วลำไย
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ
ดอกอัญชันด้วยค่ะ ฟังเพลงเพราะๆไปนะคะ ลมเย็นสบายๆค่ะ ที่เดิมอีกแล้ว